ไปดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสีมดสุขุพุทุกคนยินดี่ตอนทำข่าสซูสองผู้น่าปูดใจวันนี้ผู้น่าปูดใจกะอยู่บ้านคือกาวพี่น้องบริเปไสจ่าอ๋ะะอะต่เขาหันเขาเปียกเนาะปวเพื่อนมาก,กินเขาเปียกคือกาวแล้วจ้าทุกคนอยู่บานน้านนอนหอยเพล็กจะไปกันมาอุดหนุนเ,นเดอ้อผู้น่ากระสังเป็นเขาเปียกไก่โยผักเป็นแต่แซ่บแต่เซ็ตมื่อวันนี้เป็นมื่นเดือนสามออกมาสามขำนอเป็นมื่นสันวันดีนอคอยทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเดอบารขอบคร้มอันนอทุกคน ยี่สบสี่ทุกคนนอนจงมีแต่สุขภาพแข็งแห้งลำลุลย้ยลำลุลย้ยทุกคนเล้จกจ้าคุณนายเองกะอยู่บาทเนี่ยมาจะเบิ่อเดือนสได้กลับไปอยู่ไทยไปอยู่บนหาเห็ดงาตั้งรังเบื่อเบื่อคุณแม่ก็เปิดเตียนขางเนาะแล้วเอาสัส่งกับเปียร์ก็เปียร์ร่วมกันเล้จกจ้าทุกคนตาบุญมาหลน่นเนาะมากินข้าวเปียรคือาากาวจ้าทุกคนเยอะกับเปียรไก่เ,าเกนาะพี่น้องกกับเปียร์เสร็จต้าน้ำซุปขุนดีเนาะสบายดีต้าใกล้ดีอยู่บอก บมเดลมาล่นนะเนาะเยอะล้วก็งานมือเกาวแล้วเสมอครักายคือครับพี่น้องนำอ่อเสียแซบสีแล้วก็หม่ยเพชรคือเกาเนาะผู้น่าผู้ใจกะวันนี้เป็นมือบันที่สามออกไม้สามคำเนาะเออบ๊ามันเดือนสามออกไม้สามคำบุญอาจก็จะไปเดินน้ำเอืออยูสามเดียต์ตลาออกมากินข้าวเปียกก่อนกลับไปกลับมาอุดนพันธ์คือเกาเลยเด้อพี่น้องข้าวเปียกแซบเจนหน่อยเนาะ งามคือการน้องสานน้องสมแหล่งองต้องอยู่เจ้าเขาสังเขเปียกหลอย่ติงนเรดินตะพายเด้อยู่ตรงมืออ๋อเขาเปียกหลายเลยเลยจ้ามาเสด็จมันกันเลยทุกคนเขาเปียกจ้าเจ้าเกาเจ้าเลิมผิดกร้กำกะปีเราก็สดกระพันทุกคนสบมันกันเลยจ้าเราไม่กินไร้หมื่นแ้วเนาะ ใส่ซอสลงไปนาคามีของปรุงให้เดียบลอยดอ้อพี่น้องน,น้ำปลาเร้อมีอยกาบใส่ัาทุกอย่างพี่น้องใส่โขลเลยน้ำปลาน้ำส้เรอเพชรแะกรหมวนองกินกับเปียกข้างเพชพี่น้อง เวอร์ถนันแน่นะจะมีความสุขมาเลยมาเลยข่เปียกยังไง,องหอยเพกเพอ่อพปนอ่น้องมีเพล่งในควา่างคอเขเราเสียบกสริฐกะเสรนฐเองกันเลจ้าทุกคนผ่านอยู่หวยเพล็กนอกบาดผู้นำผู้ใจเองเอาอุ้นเห๋่เป็นเนเล้เจนหน่อยสาวสวย พักหลังไปจะแซ่บกระเซดกินน้ำพังล่ำๆๆน้ำจ่าทุกคนพัดสาวมีมวนี่ฮะคนเป็นแสบแห้งนี่มันคือก่อนเออดือ,อ,อดใช่ไหมขี่กะเปียกแหละก็ไปหาหลอกไปหาเหอือดไปยามเอือดยูสังเบียจา่าไปกินหลาบปลาเฮ็ดน,น้ำเงินมันเป็นเหมืนอนยังเกาะ รล้วซ้ำบอกใหม่สามคำคอยทุกคนมีความสุขหลับัยปังๆทุกคนเะจ้าสบนะฮีคับคับี้ พักงามนอกซามันนี่กับแส,สดลดตาน่าอ๋อะไรงั้นกโทรหาดีกว่าันนี่ที่จะไปกินรูตางมันนี่

แซ่บจ้ำาอืมถามก็จำนั่นแแซ่บจ้ำก็อองเสียงพักแล้วก็แซ่บเหมือนพักแล้วมามง่ายพี่น้อง้ายังใหญ่ดเนาะงนี่ขาเหลาู้หน้ากัสี่ยกเระเด็นน้ำเดือยน้องอยู่ฟางเบีย เพิ่มส่วนไปกินหลาปลาแห้งบัสักมันเป็นมือเนี่ยก็เพินมซ้ำอีกหน่อยสามคำเนาะคอยทุกคนมีแต่ความซุตร,รอะไรเงี้ยบางๆกันมันกันเลิศจา้าอืมอืมเะไรแพงขนาะตัวนี้ซาบ,บัานกีห,นาานนกนหันใหญ่ไมกคุ้นนเลยเล์กับมีอะจับ คนก,กินลายมือเลยนะส่วนห่อนยัไม่แห้งขนาดนักคุยพักหน่งกันดอ มาตอนนี้ผู้น่าพอใจกะออกมาะลิหานร้านนอนตำสมแสบคือเก้าวสบายบายจังเสือออกไปหาอยู่ซางเบียใกล้ไปใกล้มากอุดจโนใน,นลัจจานานตำสมเจ๊ปุ๋ยแสบจ่าทุกคนป้าหนากินแห้งหานแล้วมีเบอือดทุกอย่างปลูกซอลกลวกซีพลังการงานสารแห้งจ่าทุกคนต้องใส่เมขาอาบน้ำแน่นี่ตอนนี้มันมีลูกขาอยู่เนาะ แล้วก็มีซาเขียวซาโนมซาไทยนอแล้วก็น้ำกระเจี๊ยบน้ำอ้อยจ้าแล้วก็บ่อน,นังแล้วนอเป็นตะนั่งตะนางมีตูปมียางสบายดีสาวท่านมีหูุ่ขาวะเนาะวันนี้ก็ท่านมีหูขาเนาะจังหน่อยเพื่อนทุกคนแล้วก็ปิ่งแบบแสบคือเกาจ้าทางไหนเนาะวิวบรรยากาศหาดเป็นนานางแห้งวันนี้เป็นเหมือวันยังเกาะ วันที่สามเดือนสามออกใหม่สามขำวันที่สามโมงวันนี้ทุ่สิบปลายที่สิเอ็ดเนาะเป็นเดือนสามออกใหม่สามขำประเพณีลาวเนาะเป็นวันดีเดือนดีมะละะัลล่ะผู้น่ากระเสออกไปเดินสร้างเมียน้ำเอือยอตะบักกะฐาเป็นโทมากกระสออกไปหาเพิินว้าวตะแสบแห้งทุกโคนนำอ้อยกามีเลยนำอ้อยสดแล้วกะยังเกาะซาไทยซาเขียวหํำกระเจี๊ยบ ว้าแต่เสดแมมแน่แนดุสีข่องต่ำบางคนที่สะพานแมนมันมนางเนาะทุกคนกระบอกไก่เนาะหานคนขี่กายมาสีเหยก้อ่หนึ่งทางจะไปจำปาสากกระแมนละ่ะตูปหนานางเป็นปา่ายไฮดรเกียนเนาะแล้วก็มีปิ่งแบะไซรุมเย็ยนทั้งหนายเนาะสั่งหลายเล้อจ้าผู้นาผู้ใจกับอะไรไปไซมาไซดูตะบานคือเก้าเนาะ ปากอุหวหนุนเนยเลยขี้มากกับเฮนโดดหาดตูบเหลเืองเจ็บวุยต่ำเสดครับร้านผ่ามาตอนนี้ กินเข่ารำกันเด้อทุกคนหลาปลา่าแซ่บๆกินหล,ลาป่าเฮงให,ให้สร้างเาหลือเนาะสบายดีด้วยเด้อสวยคือเก่าเนาะงามคือเกา่าแซ่บอยู่ยยาว่าเสียบอย่าว่าดี้วยเด้อฝากหันตำสมไปในเด้ออยู่ชาเกาะรักโฮักโเลยกลไปกลมาทางไปพุนทองกันเนาะตำสมเสียบจ้าทุกคนแล้ป้าบี้กินในตีน่าเสียบอย่าวันนมาี่รา <c oughs> คุ้มหรือหวานขอกินตอนคุมเลยหวานวังคุณมแซ่บอ่าหลาป่าเนาะแล้วก็ตุก้องกินหลายอย่างเนาะนออกินสมพักมาพักมานอ,อานออ <c oughs> ตัง้งหัวขาวามาเสพเสร็จมันกันแล้วทุกคนกินอยู่สางเบียร์จ่ากลับไปกันมามาอุดหนุนเหนื่อยเนี่ยเด้อ,อนนฝากฝากเนาะฮัสกหลข้าศึกงานกินเขา้วทุกคนฮะ จากูุนาปุจจัยพากันก ni ินข pues, ่าวกินหนามยังแล้วบนอ่อกลอยเป็นกัศสิพากันซุ่มแซวเปิดเพลงกินเหล่ากินเมียนน่เล็กน้อยคลิปนี้กับโมมี่ยังไล่เน้องพ่อแม่พ่อแม่เพนองปุนากาแฟพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจปุนาในเด้อกดติดตามปุนาไล่ไล่เนาจ้าปุนากัศสุดท้ายคลิปไปเรื่อยๆถ่ายไปตามเมืองตามเมืองเพราะอะไรวาเดียลองเห็ดเมืองเนาะเดี๋ยวเลือนหนาเดินหื่งกัศสิกรับอุ้บนกัศย์สิร้องไปอยู่อุบนกัศย์สิท้ายคลิปอยู่อุบลเนาะพ่อแม่ เหตุการณ์ไปน้าทายคลิปไปน้าอะคุณน้าก็ฝากไว้สำนิดเนาะฝากพ่อแม่ไปหนอไม่กังใจละติดตามผู้น้าได้เลยได้พอกันไปคลิปหน้าสบายดีไปมบาย